โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร วัฏจักรอารมณ์ นักวิชาการทางการเงินสายหลักเชื่อว่า นักลงทุนตัดสินใจด้วยเหตุผล เพราะฉะนั้นจึงทำให้ราคาหุ้นในตลาดเป็นราคาที่มีเหตุผล หรือเป็นราคาที่เหมาะสมกับมูลค่าที่แท้จริง แต่นักการเงินซึ่งมีพฤติกรรมเป็นนักการเงินรุ่นใหม่บางคนบอกว่า นักลงทุนมักตัดสินใจด้วยอารมณ์ ดังนั้นราคาตลาดของหุ้นอาจไม่ได้สะท้อนมูลค่าที่แท้จริงตามพื้นฐาน แต่สะท้อนถึงอารมณ์ของนักลงทุนมากกว่า ใครจะถูกหรือผิดคงไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะพูดถึงในที่นี้ แต่อยากอธิบายถึงอารมณ์ของนักลงทุนว่า นักลงทุนจำนวนมากมักมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ของหุ้น เฉพาะอย่างยิ่งก็คือ นักลงทุนมีอารมณ์เป็นวัฏจักร ตั้งแต่การเข้าซื้อหุ้น จนกระทั่งขายหุ้น แล้วก็เข้าซื้อใหม่วนเวียนไปเรื่อยๆ ดังต่อไปนี้ สมมุติว่าหุ้น A อยู่ดีๆ ราคาก็กระโดดพรวดพราดขึ้นมาพร้อมกับปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้น นายกซึ่งเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นเห็นครั้งแรก เขาจะรู้สึกสงสัยและไม่ไว้วางใจว่าหุ้น A มีอะไรดี ทำไมจึงวิ่ง ดูไปแล้วเขาก็ไม่เชื่อว่าจะขึ้นไปได้ต่อเนื่อง เขาจึงวางเฉย ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะเขาเคยเจ็บตัวมาแล้วจากการวิ่งหุ้น ตามที่ราคามันวิ่งพรวดพราด โดยที่พื้นฐานยังไม่เด่นชัด นี่คืออารมณ์ขั้นแรก นั่นคือสงสัยไม่แน่ใจ อารมณ์ขั้นที่2เกิดขึ้น เมื่อเขาเริ่มจับตาดูหุ้น A อยู่ห่างๆ ในขณะที่หุ้น A เดินหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ พร้อมกับการปรับตัวเป็นระยะๆ นายกยังระมัดระวังไม่ผลีผลาม แต่ก็เริ่มสนใจศึกษาทั้งจากหนังสือพิมพ์ และฟังจากเพื่อนที่เริ่มพูดถึงหุ้น A มากขึ้นเรื่อยๆ เขายังไม่กล้าฟันธงว่าหุ้นดีจริง อารมณ์ของเขาคือการระมัดระวัง อารมณ์ขั้นที่3และ4ก็คือความมั่นใจและความกระตือรือร้น สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อหุ้น A วิ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับปริมาณการซื้อที่น่าจะมาจากสถาบันการลงทุนที่เริ่มเข้ามาเก็บหุ้น ในช่วงเวลานี้โบรกเกอร์ต่างก็เริ่มออกบทวิเคราะห์เชียร์ให้ซื้อหุ้น A อย่างทั่วหน้า commentator ในรายการหุ้นทั้งทีวีและวิทยุต่างก็พูดถึงหุ้น A ดูเหมือนว่าทุกคนก็สนับสนุนว่าหุ้น A เป็นหุ้นที่น่าลงทุน พลาดไม่ได้ ที่สำคัญก็คืองบการเงินของหุ้น A ที่ประกาศออกมานั้น มีกำไรโตแบบก้าวกระโดด ผู้บริหารของบริษัทออกมาให้ข่าวอย่างต่อเนื่องว่า อนาคตของบริษัทสดใสมาก อารมณ์ขั้นที่ 5 คุณน่าจะเดาได้ มันคือความโลภ นายกเห็นเพื่อนทุกคนต่างเข้ามาเล่นหุ้นตัวนี้และได้กำไรกันทั่วหน้า เขากลัวตกรถ ที่สำคัญยิ่งกว่านี้ก็คือ เขากำลังคิดว่าเขาจะสามารถทำกำไรได้รวดเร็วจากหุ้นตัวนี้ ความฝันที่จะทำกำไรสร้างความมั่งคั่งให้กับเขาจนมีอิสรภาพทางการเงินผุดขึ้นมา ขณะนี้เขาไม่สนใจว่าหุ้นมีราคาแพงขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว เหตุผลที่ใช้ในการวิเคราะห์หุ้นไม่มีอีกแล้ว สิ่งที่เขาต้องการก็คือกำไรที่จะต้องได้อย่างแน่นอน ความโลภเข้าครอบงำ เขาตัดสินใจทุ่มเงินซื้อหุ้น A หลังจากซื้อหุ้น A แทบไม่น่าเชื่อว่าวันรุ่งขึ้นหุ้น A ปรับตัวลงมาพอสมควร อย่างไรก็ตามตลาดหุ้นก็ตกลงมาเหมือนกัน แม้ว่าจะไม่มากเท่านายก มองหุ้นที่ตกลงมาอย่างไม่วิตก เขารู้สึกเฉยๆกับการที่หุ้นปรับตัวลง ซึ่งสำหรับเขาแล้วเป็นเรื่องธรรมดา โดยเฉพาะหุ้นที่วิ่งขึ้นมามากอย่างหุ้น A ก็ต้องมีการปรับตัวลงบ้าง แต่ในที่สุดก็จะต้องกลับขึ้นไป อารมณ์ในขั้นนี้เรียกว่าอารมณ์เฉยๆที่มักเกิดขึ้นในช่วงที่หุ้นเริ่มเป็นขาลงตอนต้นๆ อารมณ์ขาลงขั้นที่2เรียกว่าการปฏิเสธไม่ยอมรับความจริงว่าหุ้น A ที่ซื้อมานั้นบัดนี้ตกต่ำลงมาอีกและได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนายกพยายามหาเหตุผลมายืนยันกับตัวเองว่าหุ้นตัวนี้ในที่สุดจะต้องกลับไปที่เดิมแม้ว่าปัจจัยหลายอย่างจะเริ่มเป็นลบกับบริษัทแต่เขาเชื่อว่าบริษัทยังแข็งแกร่งพอและนักลงทุนคนอื่นขายหุ้นตัวนี้ด้วยความเข้าใจผิด ถึงขณะนี้หุ้น A ตกอย่างฮวบฮาบอีกครั้งหนึ่งนักวิเคราะห์หลายรายเริ่มเปลี่ยนมุมมองและแนะนำเพียงให้ถือหุ้นตัวนี้ตลาดหุ้นเองก็ไม่เป็นใจข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็ไม่ดีนักและถ้าเป็นอย่างนั้นหุ้น A ซึ่งผูกพันกับภาวะเศรษฐกิจก็จะมีปัญหานายกเริ่มกังวลเวลานี้เขาคิดแต่เพียงว่าขอต้นทุนของเขาคืนก็พอและถ้าหุ้นกลับมาที่เดิมเมื่อไหร่เขาจะขายทันทีและนี่คืออารมณ์แห่งความกังวล อารมณ์ที่4และ5ของช่วงขาลงก็คือความกลัวและความตกใจขวัญผวา นี่คือช่วงที่หุ้นถูกทุบ บางทีอาจโดยสถาบันการลงทุนที่มีหุ้นมาก หรือโดยรายใหญ่ที่กำลังทิ้งหุ้น งบการเงินที่ประกาศออกมาน่าผิดหวังมากๆ ปัจจัยที่เป็นบวกทั้งหลายของบริษัทเปลี่ยนไปลบหมด ขณะนี้นอกจากจะไม่สมหวังได้ทุนคืนแล้ว นายกกำลังกลัวว่าเงินที่เก็บสะสมมาด้วยความยากลำบากกำลังจะหายไป อนาคตทางการเงินแขวนอยู่บนเส้นด้าย เขากลัวด้วยว่าจะถูกภรรยาด่าทอ ด้วยอารมณ์ที่หมดหวัง เขาตัดสินใจขายหุ้น A ไป และปลดเปลื้องภาระทางใจที่หนักอึ้งมานาน เขาคิดว่าอย่างน้อยเขาก็ยังเหลืออะไรอยู่บ้าง และน่าจะสามารถตั้งตัวได้ใหม่จากการลงทุนในหุ้นตัวอื่นต่อไป คุณน่าจะเดาได้ว่าวันรุ่งขึ้นหุ้น A วิ่งพรวดขึ้นไป และหลายคนอาจรู้เพราะประสบมากับตัวเอง และนี่คือวัฏจักรของอารมณ์ที่ทำร้ายนักลงทุนตลอดเวลา